ใส่เสื้อบริษัทครั้งหนึ่งที่เคยนวดรักษาลูกค้าที่เขาพิการจากอุบัติเหตุมาเป็นสิบปีบริษัทนี้แหละคะ่ะตอนนั้นที่อยู่แต่ก็ภูมิใจจนถึงทุกวันนี้นะคะรักษาคนพิการคนหนึ่งได้ ฮิวเลนพันล้านสองค่ะแต่ว่ากันยังคิดหอดอยู่ด้วยค่ะเพราะเป็นที่ที่เราูมิใจที่รักษา <c oughs> ลูกค้าที่พิการหายได้จากอุบัติเหตุท่านเป็นมาสิบปีได้ไปรักษาถึงเมืองนอกกับบหยาราอมาเจอคิวมนุษ ท่านเดินมาเวทานาข่ะสงสาร,รมอกเลยรักษาหาท่านหวดเหปวเทปเปิ้ลตวจเทลูกคา้าท่าน,นสามคนแจก็เดินได้ปกติจากที่แจเดินไม่ได้มาเป็นสิบปีเป็นรักษาถึงมังนอกก็ไม่หายแต่เคสนี้ไม่เจอมอนนอมอนนอรักใจหาย มอกันเลยภุ่มใจกล้าพูดใจจนถึงทุกวันนี้ยังติดตาอยู่เลยค่ะภาพแกที่ตอนเดินไม่ได้กับตอนที่แกเดินได้ยังหักบริษัทนี้อยู่ด้วยค่ะเด้อ ใครท่านใดลูกค้าท่านใดเป็นอะไรก็ตัวถามได้นะคะตัวถามทั้งเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะเฟซมีแค่เงาชีวิตคู่ยินดียินดีที่รักษาค่ะกับท่านที่อาการหนักๆได้ก,ดก,ก็ก็อยากจะ โทรมาสอบถามได้นะคะยูเมืองนอกกะบอกวิธีรักษาหายมาแล้วค่ะลาลทันแล้วค่ะ